เป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ เปิดใจมาก็มีคนโอ้คนลมอยู่บ่เอ่ย
ก็มีอยู่
มีคนโทรเข้ามาคุยนำอยู่เนาะ
โดย
แต่ก็ยังบ่มีบ่ถึกใจ
ยัง
ยังบ่เจอคนถึกใจเนาะ
โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel เนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็มีโอกาสได้มาหาเอ้ยคุดอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยคุดผู้สาวไม่ห้างเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะบ้านพินใต้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเฮาก็บ่ได้มาหาเอ้ยเพิ่นเป็นเวลาโดนนานเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาหาเอ้ยเพิ่นอีกแล้วเพื่อนพี่น้อง คือเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะเอื้อยเพิ่นอยู่นาเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ ทางมานี่ก็ถือว่ายากพอสมควรเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเพราะมันเลือดนักสู้เนาะโดยคือมื้อนี้เฮาก็สิได้มาถามสอบถามเอื้อยเพิ่นว่าเป็นแนวใดจังใดเปิดใจเป็นมีคนมาโอ้มาลมอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็เคยเปิดใจไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือน้องพลอยก็เคยมาหาเอื้อยเพิ่นเทื่อหนึงแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือมาตอนนั้นเอื้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะเฮาก็มาหาเอื้อยเพิ่นฮอดนาเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้มาสอบถามเอื้อยเพิ่นว่าเปิดใจไปมีผู้ว่ามาโอ้มาล้มอยู่บ่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็บ่ได้มาหาเอื้อยเพิ่นก็ดนนานแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่เฮาก็มาหาเอื้อยเพิ่นอยู่หน้าแต่ก็บ่ฮู้ว่าเอื้อยเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปติดตามเฮาชมไปเบิ่งนํกันเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็มาหาเอื้อย
สบายดี
โดยสบายดี
เพิ่นเนาะโดยสบายดีเอื้อย
ดีน้องคุดเนาะ
โดย
มาเลี้ยงงัวบ่วันนี้
แม่น
มาจากมากับไผนะ
มาคนเดียว
มาอยู่คนเดียวเหงาๆเนาะเอื้อยเนาะ
<laughs> แม่น
นอนกับมวนได้เย็นๆครับ
โดย
อากาศก็ดีเนาะ
โดย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน <laughs> แบบออกมาตั้งแต่ประมาณ9 โมง
เลยก็เลยยังไม่ได้กินเนาะ
คือเอื้อยนี่ก็ออกมาเลี้ยงงัวคู่มื้อบ่เอื้อย
โดย แม่น บางมื้อก็บ่ได้ออก ผูกไว้อยู่บ้านแล้วมาเกี่ยวหญ้าเอา
อืม
ก็คือเลี้ยงงัวคู่มื้อเนาะแต่ก็มื้อออกมื้อบ่ออกเนาะเอื้อย
แม่น แม่น
เป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเปิดใจมาก็มีคนโอ้คนลมอยู่บ่เอ่ย
ก็มีอยู่
มีคนโทรเข้ามาคุยนำอยู่เนาะ
โดย
แต่ก็ยังบ่มีบ่ถึกใจ
ยัง
ยังบ่เจอคนถึกใจเนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็ยังขึ้นก็ต้องเลือกเบิ่งหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่า
ก็ยังบ่มีคนถึกใจเลยบ่
แต่ว่าเฮาสีมาน
ยังบ่มี
มื้อนี้เฮาก็สีมานขอเบอร์ขอเพชรขึ้นสิแจกเลยบ่เนาะมื้อนี้
โดย
ตอนแจกเนาะ
โดย
มี FC หลายคนว่าอยากได้เบอร์สาวคุดเด้ว่าอยากร่มเฮ็ดได้สิร่มได้วะ
โดย
<laughs> เพราะว่าสาวาสก็บ่ได้เอาเบอร์สาวคุดเมื่อได้มื้อนี้
บางคนก็ว่าอยากได้เด้อยากลมน้ำเอื้อยเพิ่นเด้มักแห้งว่ะเนาะ
โดย อื
<laughs> ก็ขึ้นยังว่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะสมมติว่า FC เขายังมาเด่นมาเที่ยวหากันน้องคุดก็ต้องต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
แม่นยินดีต้อนรับ
เพิ่นก็ต้อนรับเนาะพี่น้องก็มาเด่นมาเที่ยวหากันได้เนาะ
โดย
ก็คือที่คนที่เขามาโอ้มาลมนี่ก็เอื้อยก็มีรู้สึกหยังนำเพิ่นอยู่บ่
ก็แบบก็ธรรมดาหั้นนะแบบคนหาก็คุยกันเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิรู้สึกจั่งใดนะ
แต่ก็ลมได้เรื่อยๆเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่ถือใจมันยังแบบเพิ่นยังบ่มีใครมันถือใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดย
ยังล่มไปได้เรื่อยๆเพิ่นก็ยังว่าคนไหนได้ยินก็ยังมีโอกาสเด้อพี่น้องเลยมีโอกาสล่มได้ได้ก็มาเด่นน้ำเพื่อนซ่าเพิ่นมาเด่นมาหวนเพิ่นก็เด่นได้เพิ่นก็ต้อนรับอยู่เนาะพี่น้อง
โดย
คือใจเอื้อยนี่ก็ยังว่างอยู่เนาะ
โดย
คือเอื้อยขุดเพิ่นก็ยังใจยังว่างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ยังใจว่างอยู่ ผู้ใดมักฮักเอื้อยเพิ่นก็ยังมีโอกาสอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ยังใจว่างอยู่
โดย
กินข้าวได้ห่อข้าวมาอยู่บ่มานากะ
บ่ถือเอาแต่น้ำ
คือไปทำบัดกินข้าวเมื่อกินอยู่เพื่อน
ตอนแลงๆประมาณ 2-3 โมงพู้นแหละ
เมื่อวันเดียว
จึงได้มื้อแม่น
เดี๋ยวเพิ่นสิเมื่อเนาะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวจักโตงัวน่ะคือมาเลี้ยงผู้เดียวได้
งัวสี่โตวแบบช่วงบ่ายๆประมาณ 1 โมงปลายหรือ 2 โมงก็บางทีแม่ก็ออกมานำ
โอ้
เขาพ่อเกี่ยวแล้วบ่เขาบ่ได้เกี่ยวเขาบ่
ยังบ่ได้เกี่ยวแบบมันยังคาฝนเด้ฝนยังตกก็เลยยังบ่
โดยก็แม่นเนาะเพราะว่าทางมานาเอื้อยเพิ่นก็เฮาก็สู้ชีวิตแหน่จักหน่อยเนาะ
เลย
ฝนมันตกแน่เนาะ
แม่นหนทางก็เปื้อนไปไสก็ยาก
แต่ก็บ่ยากสำหรับเฮาเนาะเฮามาเลือกนักสู้เนาะสาวะเนาะ
เลยเพิ่นกาสิหาหนุ่มๆมาเกี่ยวข้าวซอยได้นี่เพิ่นใกล้สิเกี่ยวข้าวเลยเนาะหนุ่มๆสนใด
โดย
โดย
สนใจก็มาซอยกันได้เนาะเกี่ยวข้าวเนี่ยเพิ่นกะมาซอยเพิ่นเกี่ยวก็ได้พี่น้องเลย
โดย
บ่ฮักเป็นแฟนก็ฮักเป็นพี่เป็นน้องก็ได้เนาะน้อง
โดย
ร่มเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้บ่เป็นหยังเพิ่นก็ร่มได้เบิดเนาะ
คือก็มี
โดย
ก็คือเฮ็ดนาจักไร่หันเฮ็ดนาจักทงปีนี้
ก็บ่อนเดียวนี่แหละแบบมันบ่มีคนเฮ็ดเด้
อ๋อ
บ่อนเดียวแบบบ่อนหนึ่งก็ให้แบบมีคนเฮ็ดอีก
คือเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ให้ข้าวบ่
บ่แบบพ่อเสี่ยวเด้
อ๋อ
พ่อเสี่ยวเพิ่นเฮ็ดป่าเพิ่นเฮ็ดพอแบบผู้อันมีผู้อันเบิ่งคันไร่คันนาหั้นนะ
โดย
พอบ่ให้อันคนอื่นแบบเอางัวควายมาเลี้ยงใส่นี่
เพราะมันบ่ห้างคันหน้าบ่นั่นเนาะบ่เป็นหน้าเหือหน้าห้างนะพี่น้อง
แม่นแม่น โดย
อันผู้ว่าวมาร่มแต่ละเพื่อแต่ละมื้อนี่ก็มีว่าวลาวว่าวไทยแบบใดพี่น้อง
มีส่วนหลายก็มีแต่คนไทย
คนไทยเนาะ
แม่น
ไทยก็ไทยอีสานหรือไทยแบบใดเนาะ
ไทยอีสานก็มีแบบแถวโคราชบ่แถวอุบลแถวอุดรแบบนี้ก็มี
โดยแต่อายุเพิ่นก็หลายอยู่บ่เพิ่นมาร่มนำกะ
ก็ 40 50ประมาณนี้
แต่ก็ยังบ่มีเนาะอันแบบเสาหาอย่างยังบ่ทัน
ยังมีแต่ 30 ปลายขึ้นไป
ยังบ่ทันพ่อ
โดย
โดย
คือเอื้อยกับผู้งามเนาะคือโทรศัพท์นี่แต่ละมื้อโทรศัพท์นี่คือสิฮ้อนเลยเนาะคนทักมานี่
มีแต่หนุ่มใหญ่เนาะพี่น้อง
ก็มีอยู่คนโทรมาแต่ช่วงนี้นะบ่ค่อยมีคนทักมาหลายปานใดแบบมีแต่คนที่แชตแต่เก่าหั้นนะ
โดยเพื่อนเก่าตะกี้เนาะพี่น้อง
แบบเพิ่นแม่นเพิ่นทักมาแต่อันช่วงทำอิฐหั้นนะ
โดย
โดย คือตั้งแต่เปิดใจช่วงทำอิฐกับคนที่เพิ่นทักมาก่อนนั้นนี่เพิ่นก็ยังลมนำอยู่บ่
ก็มีคนลมนำอยู่บางคนก็บ่มี
บางทีบ่ถือใจบ่ถือข้อกันได้เพิ่นก็จ้าไปเนาะจางไป
แม่น
ยังบ่ถือใจเฮากับเป็นเพื่อนกันไปต่อไปนะน้องพลอย
แม่น
โดย คือก็ล่มได้ทุกแบบเนาะกระทั่งอ้ายน้องหรือว่าอยากล่มแบบนั้นคันที่ล่มแบบคนหักก็ต้องใช้เวลาเนี่ยเนาะ
โดย
เพราะว่าล่มปุ๊บสิเป็นแฟนปั๊บมันก็บ่ได้เนาะเป็นไปบ่ได้
โดย
เพราะว่าคันอยากล่มอยากจีบก็ต้องใจเย็นๆเนาะใจร้อนบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลามันก็ต้องล่มก่อนจึงผ่านคำว่าความหักเนาะ
โดย
มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ยังบ่ เฮาก็สิให้น้องคุดนั่น ขอเบอร์ให้ FC เฮาเนาะพี่น้องเนาะน่ะมีบ่เพชรน้องคุดน่ะซื้อหยัง เอามาโชว์เพิ่นเบิ่งดู เพิ่นสิบ่ได้อัน ถามทางช่องสาวาสเนาะเพราะว่าเพิ่น ก็ ให้น้องคุดบอกโดยตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ได้มาในนี้มื้อนี้
ก็มี FC หลายคนเนาะว่ามักเพิ่นแฮงอยากโอ้ลมกับเพิ่นเนาะก็ติดต่อได้ทางใดแน่
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ทางเฟซ
กับเฟซเอื้อยเพิ่นเนาะนี่เนาะ
โดย
นี่เพจเป็นเนาะเพจสาวคุดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
ก็คือสิเห็นกันได้เนาะพี่น้องว่าบัดนี้เนาะคือสิบ่หายของใจถามชาวบ้านได้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ แชทมาได้โทรร่วมกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดยคือเฮ็ดนาแต่ละปีนี่พ่อบ่เป็นคนไทย
บ่จ้าง
จ้างเอา
แม่น
คือดำนี่ดำเองแต่ว่าจ้างไถเอาบ่
ดำก็บางทีก็จ้าง
คืออันว่าจ้างไถนี่เท่าไหร่ราคานี่
คันไหลเป็นเงินบาทก็ประมาณมื้อหนึ่ง300
อ๋อก็
คันเป็นเงินกีบก็ประมาณ150,000หรือ160,000พู้นแหละ
โดย
คันไหลใช้เงินบาทก็ 300
คือปกตินี่ คือปกตินี่ผู้ได้ไถเนาะ
ปกติแต่เก่านะอ้ายบัดนี้อ้ายเสียแล้วก็บ่มีคนไถ
อ๋อคืออ้ายเพิ่นเสียแต่โดนแล้วบ่
แม่นใกล้สิเข้าปีละ
อ๋อ คืออ้ายก็เสียเนาะคือเดี๋ยวนี้
คือสมมติว่าน้องสมมติว่าอันผู้ว่าไทยมามักเนาะสมมติว่าเขาอยากเอาน้องไปอยู่ประเทศเขานำน้องสิไปอยู่บ่
ไปได้แต่ก็ต้อง ไปไปมามาหั้นแหละ
ไปไปมาๆเนาะเขาก็แบบว่าไปอยู่เลยก็บ่ได้เนาะน้อง
แม่น
ก็ว่าขึ้นก็ไปนำได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้ำหนักน้องเท่าไหรน้ำหนักน้องขอโทษด้วยเนาะ <laughs> เพื่ออยากถามอยากพูดนะน้องหักน้องกำลังหุ่นดีได้ได้
หุ่นดีบ่น้ำหนัก
ดี
57
ส่วนสูงน้องได้ค่ะ
สูงเมตร65
โอเคได้สำเนียงมายิงเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคหุ่นดีได้แต่น้องเลย
ว่าอ้วนแล้วได้นี่
<laughs> พอดีทำนี่เอ่ยว่า น้องเพิ่นกามาหน้าผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
อากาศนอนหนานอนเว้นครับ
ลมพัดเย็นอยู่ไร่อยู่นา
ลมพัดเย็นมีมือมีห่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คืออากาศเดี๋ยวนี้ก็อากาศดีแห้ง
เพิ่นแจกไปเด้อเพชรเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าได้กะ
โดย
สามารถกะมาตามคำขอ FC เด้อ
โดย
เฮาก็ควรเวลาน้องเพิ่นก็มาเพิ่งเสิร์ฟเลยเนาะสะพลอย
โดยคือเอื้อยเพิ่นก็คือสีเป็นไรไป ง่ายงัวเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าก็คือสิผูกไว้ดนแล้วเนาะ
โดย
ยันงัวเอื้อยเพิ่นของเนาะ
เพิ่นมารบกวนเพิ่น
เพราะว่าเฮาก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นดนแล้วเนาะก็เป็นเวลาดนแล้ว ก่อนที่จากเอื้อยเพิ่นเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยเพิ่นนิดหน่อยเนาะพอได้ซื้อบัตรไว้คุยกับผู้บ่าวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฟซเฮาก็ได้แจกให้แล้วเนาะก็คือสิมีหลายคนอยู่ทักหาเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โดยเฮาก็สิได้มีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยเพิ่นนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโดยเอื้อย
โดยขอบใจ
โดยก็ขอให้เอื้อยพ่อคนจริงใจเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
ให้พ่อคนที่มักฮักเฮาเนาะก็อยากพ่อคนที่จริงใจบ่เอาคนตัวคนต้มเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็อยากได้คนมาสร้างมาสานำเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็บ่เอาและคนที่มีครอบครัวแล้วมาตัวมาหยังเฮาเนาะ
แม่น
โดยก็ขอคนจริงใจก็ขอให้เอื้อยพ่อคนจริงใจเด้อเด้อ
โดย
โดยสบายดี
โดยสบายด
โดีย โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็ได้สอบถามเอื้อยคุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ได้เฮาก็ได้ขอเฟซเอื้อยเพิ่นก็ได้แจกเฟซให้พ่อแม่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือผู้ใดมักก็ทักเอาเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ตามแต่ว่าผู้ใดสิได้บ่ได้ได้ครอบครองหัวใจเอื้อยเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้แจกเฟซได้เป็นสะพานหักให้พ่อแม่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยผู้ใดก็แล้วแต่ใจผู้ใดสิ ครอบครองหัวใจเอื้อยเพิ่นได้เนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ขอคนจริงใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาคนตัวคนต้มเนาะพี่น้องเนาะคืออายุที่เอื้อยเพิ่นล้มได้ก็สิมี40หรือ30 ลงมา50 ก็น่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายบ่นะ หมูตาบ่ถ่ายบ่ ฮะตา
โดยคือก็มีอยู่คนที่ทักมาลมมาอย่างน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยังบ่มีผู้ใดได้ครอบครองหัวใจเอื้อยเพิ่นเนาะ
บ่ได้ถ่ายบ่ <laughs>
คือว่าผู้ใดก็ มักฮักเอื้อยเพิ่นก็สามารถทักได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามรับชมช่องน้องพลอย Channel ในเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี